ตตา พี่น้องมีให้ ดังกำลังใจ ให้ผมสู้มา
ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณทุกเสียงที่สนับสนุน ขอบพระคุณทุกคะแนนที่มอบให้ กระผมนายบรรพตสายชาลี ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวหมู่ที่ 5 ตำบลต้นโพที่เคารพรักทุกท่านที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกอบต.หมู่ที่ 5 ตำบลต้นโพบ้านเรา และได้มอบความไว้วางใจให้กระผมนายบรรพตสายชาลีได้เข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้อง ขอกราบขอบพระคุณจากใจครับ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณ